สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Ribbon Art by 2P Channel นะคะ วันนี้จะมาสอนพับเหรียญโปรยทานลายเบสิกลายใหม่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ มีชื่อว่าดอกซ่อนกลิ่นค่ะ นี่นะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ใช้ Ribbon น้อยด้วยค่ะ ประหยัดทั้ง Ribbon แล้วก็ประหยัดทั้งเวลานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็น Ribbon ขอบทองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทรายค่ะ ธรรมดา สีพื้นธรรมดาเนาะ นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาลงมือทำกัน ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์ กดไลค์ ให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีกรรไกรค่ะ เหรียญบาทค่ะ ส่วน Ribbon อันนี้เป็น Ribbon เบอร์2ขอบทองนะคะ นี่นะคะ จำนวน4เส้นค่ะ ตัดความยาวที่ 45 เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้เลย จำนวน4เส้นเนาะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ จับ Ribbon ทั้ง4เส้นค่ะ ให้หัวเท่ากันแบบนี้ แล้วก็พับทบลงมาค่ะ ทบลงมาแบบนี้นะคะ ให้เหลือ ตรงนี้นะคะ จากเส้นด้านบนนี้เนาะ วัดลงมาประมาณนี้ค่ะ ให้เหลือประมาณ 13 เซนติเมตรนะคะ ความยาวนี่นะ ประมาณ 13 นะคะ เซนติเมตร กะเอาก็ได้ค่ะ แล้วก็บีบส่วนหัวนะคะ ให้เป็นรอย จับมาทีละเส้นค่ะ เราจะเอาเส้นยาวนะคะ ไว้ด้านบนแบบนี้ทุกเส้นนะคะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็นำเส้นที่2ค่ะ คล้องเส้นที่1 ปลายชี้ไปด้านขวาค่ะ เส้นที่3 คล้องเส้นที่2 ปลายชี้ขึ้นด้านบน เส้นที่4 สอดเข้าช่องเส้นที่1 มือขวาล้วง Ribbon ด้านล่างผ่านช่องออกมา แล้วก็ดึงให้ชิดกัน นำเหรียญมาวางตรงกลางค่ะ เราจะเอาแค่เส้นเดียวนะคะ ด้านบน พับ ลงมาด้านล่างค่ะ เส้นด้านขวาพับไปด้านซ้ายค่ะ เส้นด้านล่างค่ะ พับขึ้นด้านบน เส้นด้านซ้ายสอดเข้าช่องเส้นที่1ช่องนี้ แล้วก็ดึงผ่านออกมารีดๆนะคะ แบบนี้ พลิกกลับ อีกด้านค่ะ จะมีเส้นสั้นกับเส้นยาว เอาเส้นยาวนะคะ สอดเก็บ ตามช่องค่ะ แบบนี้ เส้นยาวเนาะ เนี่ยค่ะ สอดให้ครบทั้ง4เส้นค่ะ พลิก ขึ้นนะคะ อีกด้านเส้นสั้นก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ จับเส้นสั้นค่ะ สอด เข้าช่องเหมือนกันค่ะ สอดลงเลย ทั้ง4เส้นนะ ต่อมาค่ะ มี2เส้นแบบนี้ เส้นยาวกับเส้นสั้น ทำเส้นสั้นก่อนนะคะ จับ Ribbon นะคะ พับไปด้านหลังค่ะ เส้นสั้นพับไปด้านหลังแบบนี้ เนาะ แล้วก็รีดนะคะ ให้เป็นรอยค่ะ เส้นเดิมค่ะ เส้นสั้น พับมาด้านหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ พับแบบนี้ แล้วก็รีดให้เป็นรอย แล้วนำมาประกบกันแบบนี้ค่ะ พับประกบกันเลย แล้วก็รีดอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะคะ เส้นเดิมนี่ค่ะ จับงานค่ะ นำมาสอดนะคะ จับอย่างนี้เลย โค้งอย่างนี้เลย สอดช่องตรงเส้นเขานี่แหละค่ะ ช่องนี้เลย สอดลงมาตรงๆนี้ค่ะ แล้วก็ดึง ก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เนาะ ทำให้ครบทั้ง4เส้นค่ะ เส้นสั้นเนาะ พับไปด้านหลัง แล้วก็รีด แล้วก็พับมาด้านหน้าค่ะ นะ ด้านหน้า แล้วก็รีดค่ะ นำมาประกบกันค่ะ แล้วก็รีดอีกครั้งหนึ่ง จับปลาย นำมาสอดเลยค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวนี้ เราขอถือแบบนี้ พับไปด้านหลัง แล้วก็มาด้านหน้า พับ ทบกันประกบกัน จับปลายมาสอดค่ะ ดูชัดๆนะคะ นี่เส้นสุดท้ายก็เอาเส้นข้างบนนี้ออกก่อนนะคะ จะได้มองช่องง่ายๆเนาะ มองช่องถนัด พับ Ribbon ด้านหลัง เส้นสั้นไปด้านหลัง แล้วก็รีด แล้วก็พับมาด้านหน้า แบบนี้ ก็รีด ประกบกันค่ะ แล้วก็รีดอีกที นำปลาย ขึ้นมาสอดแบบนี้เลย นะ แล้วก็ดึงลงมานะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ อีกด้านหนึ่งเนาะ นี่นะคะ เส้นที่สอดแล้วเห็นไหมคะ เส้นสั้นก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ แบบนี้นะ ต่อมาเลยค่ะ เส้นสั้นนะคะ ด้านขวามือ จับ Ribbon ค่ะ โค้งไป ด้านบน จับขึ้นด้านบนแบบนี้ แล้วก็หัก ปลายลงแบบนี้นะคะ โค้งไปด้านหน้าแบบนี้ นำมาสอดตรงฐานเขาเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เนาะ สอดลงมาเลยค่ะ แบบนี้ นิ้วโป้งซ้ายค่ะ กดไอ้สามเหลี่ยมลงนะคะ เพื่อให้ Ribbon มันโผล่ออกมาได้ค่ะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ดึงลงมาค่ะ เพราะเราจะอย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะไว้หลวมๆก่อนเดี๋ยวสอดยากแบบนี้นะ แล้วก็หมุนค่ะ เส้นถัดมาเลย จับไปด้านบนโค้งลงล่างแบบนี้ แล้วก็สอดลงฐาน กด หัวมุมไว้ ปลาย Ribbon ก็จะโผล่ออกมาได้ค่ะ แล้วก็ดึง ประมาณนี้ก่อน สอดให้ครบทั้ง4เส้นค่อยมาตกแต่งค่ะ ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยว Ribbon มันขาด เนี่ยถ้าหาช่องยากก็งัด ออกก่อนนะคะอย่างนี้ ค่อยสอด พอเราสอดครบทั้ง4เส้นแล้วก็ดึงเลยค่ะให้ชิดขอบฐานเลยนะคะ ดึงทั้ง4ด้านเลยค่ะ4เส้นเลย แบบนี้ ขึ้นอีกด้านค่ะ เส้นยาวก็จะมาอยู่ทางด้านซ้ายแล้วนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะพับเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิม นี่เนาะ ก็จะพับเป็นมุมสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ จับ Ribbon นะคะ พับไปด้าน หลังแบบนี้ แล้วก็รีด ให้เป็นรอย พับมาด้านหน้าค่ะ นี่เนาะ แล้วก็รีดอีกค่ะ แล้วนำมาพับทบกันค่ะ แบบนี้ รีดอีกค่ะ จับปลายขึ้นมานะคะ เห็นนะ สอดเข้าฐานค่ะ ช่องด้านหน้าเส้นของเขา แล้วก็ดึง นี่มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะเป็นมุมแบบนี้ หมุนค่ะ จับ Ribbon พับไปด้านหลัง ก็รีด แล้วก็พับมาด้านหน้า ให้มีช่องว่างไว้นะคะเพื่อเขาประกบกันแล้วมันจะได้ประกบกันได้ค่ะแบบนี้ มันให้จะได้ประกบกันได้นะคะ ให้มีช่องหน่อย เนาะนะคะแล้วก็รีดหน่อย ก็ ยกงานขึ้นมาเลยค่ะ นี่เลย หมุนนะคะทำเหมือนกัน เอาเส้นนี้ออกกันนะคะเส้นนี้จะได้มองเห็นเส้นข้างล่างเนาะ พับไปด้านหลังค่ะ เมื่อเราสอดครบทั้ง4เส้นนะคะ Ribbon ก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ จับมาทีละเส้นค่ะ มือซ้ายจับเส้นที่1ไว้ มือขวานำเส้นที่2ค่ะ มาทับเส้นที่1แบบนี้ ทับเลยนะคะ หมุนมาทับเลย เส้นที่3ค่ะ นำมาทับเส้นที่2นี่นะคะ เส้นที่4ก็โค้งมาทับกันอีกค่ะ แบบนี้ ก็จะมี4เส้นนะคะ เปลี่ยนมือขวามาจับค่ะ รวบเลยค่ะ รวบแบบนี้เลยทั้ง4เส้นนะคะ นี่นะ แล้วก็มือซ้ายหมุนฐานค่ะ มือขวาก็หมุนด้านบน หมุนนะคะ หมุนเป็นเกสรตรงกลางค่ะแบบนี้ นิ้วโป้งซ้ายกดหัวค่ะ กดหัวลงนะคะ แบบนี้ หมุนไปค่ะ กะว่า Ribbon ให้เหลือเท่าที่เราสอดได้นะคะ สอดเนี่ย ด้านนอกแบบนี้เนาะ ให้เราสอดได้นะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ พอเราหมุนได้ Ribbon ที่เราจะสอดได้แล้ว เราก็ จับมันหนีบไว้นะคะ เนี่ยเอามือหนีบไว้ แล้วก็ดึงมาทีละเส้นเหมือนกัน แบบนี้ มือซ้ายก็จับข้างๆไว้ เดี๋ยวมันหลุด แล้วก็จับ Ribbon นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตรงๆแบบนี้เลย จับปลายสอดนะคะ ช่องตรงนี้นะคะ ใต้เกสรเนี้ยค่ะ มุมนี้เนาะ ก็จะมีช่องตรงนี้ เราสอดลงมาแบบนี้ค่ะ ตรงๆ สอดลงมาตรงๆ มันก็จะโผล่ ตรงกลีบด้านล่างนี้นะคะ เห็นไหม โผล่มานะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หมุนค่ะ ปล่อยมาทีละเส้นนะคะ แบบนี้ โค้ง แบบนี้เลย สอด เนาะ ใต้เกสรของเขาตรงนี้ แล้วก็ดันลงมาตรงๆ ก็จะโผล่ตรงมุม ด้านล่าง ก็ดึง ทำเหมือนกันค่ะ ทีนี้เราก็ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ให้เกสรกระชับค่ะ นี่เนาะ เมื่อเกสรกระชับแล้ว Ribbon ที่เหลือนะคะ เราก็ตัด เป็นกลีบได้เลยค่ะ ตัดเป็นใบได้เลยแบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ ก็จะตัดมุมนี้ก่อน เส้นด้านบนก่อนนะคะ หันกรรไกรเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัด นี่นะคะ แล้วก็หมุนมา ก็ตัด นี่ค่ะ ให้เป็นสามเหลี่ยมชนกันนะคะ ให้เป็นมุมชนกันแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ ลายเบสิกอีกลายหนึ่งของเรานะคะ ตั้งชื่อว่าดอกบานชื่นค่ะ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดี นี่นะคะ สวยไหมคะ ทำไม่ยากนะคะ ลองฝึกทำกันดูค่ะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ถ้าว่างเดี๋ยวจะมาตอบให้เนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณที่มารับชมรับฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ